สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon By Bua นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำดอกไม้แบบนี้นะคะ เราจะใช้ริบบิ้นเบอร์3นะคะ แบ่งครึ่งนะคะ เราจะได้ดอกไม้แบบนี้ ดอกเล็กๆน่ารักนะคะ สามารถใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ แต่ก็จะใส่ยากนิดนึงนะคะ แนะนำให้ใส่ในขั้นตอนการทำนะคะ แบบนี้นะคะ ดอกเล็กๆน่ารักนะคะ เพื่อนๆจะใช้ริบบิ้นเบอร์2ทำก็ได้นะคะ แต่อันนี้เราจะใช้ริบบิ้นเบอร์3แบ่งครึ่งนะคะ เราจะได้ดอกเล็กๆแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้ริบบิ้นเบอร์2นะคะ ก็เพิ่มขนาดความยาวของริบบิ้นนะคะ แบบนี้นะคะ สีของริบบิ้นหรือริบบิ้นที่ใช้ทำก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมา2เส้นแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นริบบิ้นเบอร์3นะคะ เป็นริบบิ้นตาลูกโป่งนะคะ แบบนี้นะคะ เบอร์3นะคะ เราจะตัดมา2เส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะตัดความยาวอยู่ที่ 45 เซนติเมตรค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะเราก็จะทำริบบิ้นให้เขาเท่าๆกันนะคะ เราก็พับครึ่งนะคะ แบบนี้ แล้วเราก็จะตัดริบบิ้นนะคะ ตัดแบ่งริบบิ้นให้เท่าๆกันนะคะ แล้วก็ ใช้กรรไกรตัดตรงนี้นะคะ แล้วก็ฉีกเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ มีที่แบ่งริบบิ้นก็สามารถใช้ที่แบ่งริบบิ้นนะคะ แบ่งได้นะคะ อันนี้เราจะใช้กรรไกรตัดแบ่งแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ จะตัดปลายแหลมนะคะ แบบนี้ค่ะ ตัดปลายแหลมนะคะ เราก็จะได้ริบบิ้น4เส้นแบบนี้นะคะ ลักษณะนี้เลย เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2คล้อง เส้นที่1แบบนี้นะคะ เส้นที่3คล้อง เส้นที่2แบบนี้ค่ะ เส้นที่4นำริบบิ้นนะคะ สอดเข้าห่วงตรงนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่3เข้ามาในห่วงแบบนี้ จากนั้นเราก็ดึงให้ กระชับนะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะได้ฐาน4แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ พับริบบิ้นนะคะ เส้นด้านล่างตรงนี้เฉียงขึ้นมาด้านบนแบบนี้ค่ะ เส้นด้านล่างขวามือนะคะ พับเฉียงขึ้นมา ด้านบนนะคะ แบบนี้นะคะ เส้นด้านบนตรงนี้นะคะ พับเฉียงลงมาด้านล่างนะคะ แบบนี้ เส้นด้านล่างซ้ายมือนะคะ สีชมพูนะคะ แล้วก็สอดเข้าช่อง ตรงนี้ค่ะ เพื่อล็อกริบบิ้นนะคะ แล้วก็ ดึงนะคะ ให้กระชับรีดให้เป็นรอยนะคะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ เราจะได้ฐาน8แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะจับริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาซ้อนกันค่ะ ริบบิ้นเส้นที่1นะคะ เส้นที่2ทับ เส้นที่1ค่ะ เส้นที่3ทับ เส้นที่2นะคะ เส้นที่4ทับ เส้นที่3นะคะ ริบบิ้นทับกันแบบนี้นะคะ ด้านบนนะคะ แบบนี้ ด้านล่างก็จะมีริบบิ้นอยู่4เส้นนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะวางริบบิ้นเส้นสีชมพูนะคะ เส้นด้านบนตรงนี้ วางลงมาระหว่างกลางตรงนี้นะคะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นสีขาวขึ้นมาทับด้านบนนะคะ แบบนี้ค่ะ วางริบบิ้นเส้นสีชมพูลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นสีขาวขึ้นมาทับด้านบนนะคะ แบบนี้ วางริบบิ้นเส้นสีขาวลงมา หยิบเอาริบบิ้นเส้นสีชมพูขึ้นมาทับด้านบนนะคะ แบบนี้เลย วางริบบิ้นเส้นสีชมพูลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นสีขาวขึ้นมาทับด้านบนนะคะ ริบบิ้นด้านล่างก็จะหมดแล้วนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลยแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะให้ริบบิ้นด้านบนนะคะ เหลือแค่3เส้นนะคะ เราจะวางริบบิ้นเส้นนี้ลงมาแบบนี้ค่ะ วางลงมาระหว่างกลางตรงนี้นะคะ ไม่ต้องทำอะไรนะคะ จับริบบิ้นยกขึ้นมาใช้มือซ้ายจับไว้แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย เราจะเอาริบบิ้น3เส้นที่เหลือตรงนี้นะคะ สอดเข้าห่วงตรงนี้ค่ะ แล้วก็จับลักษณะนี้นะคะ จับให้ถนัดมือนะคะ จะเอา3เส้นตรงนี้นะคะ สอดเข้าห่วงตรงนี้ค่ะ ห่วงที่1ห่วงที่2ห่วงที่3นะคะ แล้วก็จะเอาริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นสีขาวนะคะ สอดเข้าช่องตรงนี้เลยแบบนี้นะคะ จับให้ถนัดมือนะคะ จับให้ถนัดมือนะคะ แล้วก็เส้นที่2สอดเข้าไปในช่อง ที่2ตรงนี้นะคะ ผ่านห่วงที่1ตรงนี้ มาโผล่ตรงนี้นะคะ ผ่าน สอดเข้าไปตรงๆแบบนี้นะคะ เส้นที่3สอดผ่านห่วง1ห่วง2มาโผล่ห่วงที่3แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงนะคะ ระวังริบบิ้นจะเด้งด้วยนะคะ ตรงนี้ เราจะได้ลักษณะนี้เลยค่ะ ค่อยๆปล่อยมือนะคะ จะได้ริบบิ้นยุ่งๆแบบนี้ เราจะค่อยๆรวบริบบิ้นเข้าหากันค่ะ ค่อยๆรวบริบบิ้นเข้าหากันนะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนทำลูกส้มเป็นก็ทำลูกส้มไว้รอเลยนะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านมาได้ลักษณะนี้ ใช้นิ้วโป้งกดตรงนี้เบาๆนะคะ ไล่ดึงนะคะ ทั้ง8เส้นค่ะ ไล่ดึงให้กระชับนะคะ ค่อยๆไล่ดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ จับริบบิ้นเส้นสีชมพูไว้ในมือ1เส้นนะคะ แบบนี้ เราจะนับไป1 2 3 4นะคะ นับมา4เส้น วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่4นะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ ด้านล่างก็ใช้มือซ้ายเราจับไว้นะคะ แบบนี้ แบบนี้เลย จับให้ถนัดมือนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นสีขาวนะคะ จับมาไว้ในมือ นับไป1 2 3 4ค่ะ นับมา4แล้วก็วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่4นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นสีชมพูนะคะ แล้วก็ นับไป1 2 3 4นะคะ นับมา4เส้นเหมือนเดิม แล้วก็วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่4นะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นสีชมพูนะคะ นับไป1 2 3 4เหมือนเดิมค่ะ วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่4นะคะ แบบนี้ จับให้ถนัดนะคะ แบบนี้เลย ริบบิ้นนะคะ ด้านบนนะคะ เราจะเหลืออยู่4เส้นแบบนี้นะคะ 4เส้นแบบนี้นะคะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นสีขาวค่ะ ทับเส้นสุดท้ายนะคะ ที่เราพาดมาเมื่อกี้ลอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ ลอดเข้าเส้นสีชมพูตรงนี้ค่ะ ทับเส้นสุดท้ายนะคะ ที่เราพาดมา แล้วก็สอดนะคะ เข้าตรงนี้เลย ตรงช่องสีชมพูตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้เส้นสีชมพูก็สอดช่องเดิมนะคะ ให้มาโผล่ตรงช่องที่2ตรงช่องสีขาวตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย สอดเข้าไปในช่องเดิมนะคะ เส้นที่3นะคะ แล้วก็สอดช่องเดิมนะคะ ให้เบี่ยงปลายริบบิ้นให้มาโผล่ช่องที่3นะคะ ถัดจากเส้นที่2นะคะ แบบนี้เลย เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่4นะคะ สอดช่องเดิมนะคะ เบี่ยงปลายริบบิ้นนะคะ ให้มาโผล่ช่องที่4นะคะ ตรงนี้ ถัดจากเส้นที่3นะคะ ถัดกันไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้ แล้วก็ดึงนะคะ เขาจะยังไม่แน่นนะคะ จะยังหลวมๆนะคะ เราจะได้ แบบนี้นะคะ เราจะพลิกกลับด้านมาค่ะ ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้เบาๆนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ จะใส่เหรียญเลยก็สามารถนำเหรียญมาใส่ในขั้นตอนนี้เลยนะคะ แนะนำให้ใส่ในขั้นตอนนี้เลยก็ได้นะคะ ถ้าใส่ในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะใส่ยากนิดนึงค่ะ เพราะว่าเราใช้ริบบิ้นแบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็ใส่เหรียญลงไปนะคะ แล้วก็ ไล่ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้ แบบนี้ค่ะ ใส่ในขั้นตอนนี้เลยนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ จากนั้นเราจะสอดเก็บริบบิ้นค่ะ สอดไปตามแนวของริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นโผล่ช่องที่3ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงนิดนึงแล้วก็สอดนะคะ สอดให้ครบทั้ง8เส้นนะคะ ขั้นตอนนี้เป็นการสอดเก็บริบบิ้นธรรมดานะคะ เพื่อนๆสามารถหยุดวิดีโอไว้ก่อนได้นะคะ แล้วก็จะสอดไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ ริบบิ้นเขาก็จะโผล่ช่องที่3นะคะ ดึงนิดนึงแล้วก็สอดนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ไล่ดึงนิดนึงค่ะ ไล่ดึงทั้ง8เส้นนิดนึงนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำกลีบนะคะ ทำกลีบตรงนี้นะคะ เราก็จะทำแบบง่ายๆนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยากนะคะ เราจะทำเส้นด้านบนตรงนี้ค่ะ พับริบบิ้นนะคะ ไปทางขวามือแบบนี้ จับแบบนี้นะคะ พับปลายริบบิ้นนะคะ ชี้เข้าหาตัวเราแบบนี้ นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดตรงนี้ค่ะ ตรงช่องสีขาวนะคะ หน้าเส้นสีขาวตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ข้ามเส้นสีชมพูมาสอดตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย ด้านหลังตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ เราจะได้กลีบประมาณนี้นะคะ ยังไม่ต้องดึงแน่นมากนะคะ ประมาณนี้ เส้นต่อไปเส้นสีชมพูนะคะ พับริบบิ้นมาทางขวามือ พับปลายริบบิ้นชี้เข้าหาตัวเราแบบนี้ สอดช่องตรงนี้นะคะ ข้าม1เส้นนะคะ แบบนี้ สอดตรงนี้นะคะ แล้วก็ ดันริบบิ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะได้แบบนี้นะคะ เราก็ดึงนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจัดกลีบทีหลังนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่3 พับริบบิ้นไปทางขวามือ พับปลายริบบิ้นชี้เข้าหาตัวเราแบบนี้ นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดช่องนี้เลย ตรงนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ แบบนี้นะคะ เส้นต่อไปเส้นสีขาวนะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือ พับปลายริบบิ้นชี้เข้าหาตัวเราแล้วก็ สอดนะคะ แบบนี้ แล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้เลย เส้นต่อไปเส้นสีชมพูนะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือ พับปลายริบบิ้นชี้เข้าหาตัวเรานะคะ สอดนะคะ ตรงนี้ ก็ดึงนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นสีขาวนะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือ พับปลายริบบิ้นนะคะ ชี้เข้าหาตัวเรานะคะ นำปลายริบบิ้นสอดตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นสีชมพูนะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือ พับปลายริบบิ้นชี้เข้าหาตัวเรานะคะ สอดตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ เส้นต่อไปนะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ ช่องนี้นะคะ ถ้าสอดยากแล้วก็ใช้แหนบช่วยนะคะ เราจะได้แบบนี้เราก็จะจัดกลีบให้เท่าๆกันนะคะ ค่อยๆไล่ดึงนะคะ ไล่ดึงกลีบให้เท่าๆกันค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จะได้ดอกประมาณนี้ จากนั้นนะคะ เราก็จะเก็บริบบิ้นส่วนเกินนะคะ แล้วก็จะจับแบบนี้ค่ะ พับนะคะ แบบนี้ สอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ ถ้าสอดยากนะคะ แนะนำใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ แบบนี้ แล้วก็ใช้แหนบช่วยดึงออกมานะคะ แบบนี้ค่ะ ถ้าตรงนี้เด้งนะคะ เราก็ดึงนิดนึงนะคะ แล้วก็พับนะคะ แบบนี้ สอดนะคะ แบบนี้นะคะ ดึงนิดนึงนะคะ พับนะคะ แล้วก็สอดนะคะ สอดให้ครบทั้ง8เส้นนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ด้านหลังเราก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ พลิกกลับด้านนะคะ มาดูกลีบด้านบนนะคะ เราจะได้แบบนี้นะคะ เราก็จะตัดริบบิ้นส่วนเกินออกให้หมดเลยนะคะ ดึงแล้วก็ตัดนะคะ ตัดให้ชิดนะคะ แบบนี้ เราก็จะได้ดอกไม้แบบสวยๆง่ายๆนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะคะ แบบนี้นะคะ ใส่เหรียญที่หลังนะคะ ก็สามารถใส่ได้นะคะ แต่ก็จะใส่ยากนิดนึงนะคะ เพราะเราใช้ริบบิ้นเบอร์3แบ่งครึ่งนะคะ ก็แนะนำให้ใส่ในขั้นตอนการทำนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ